สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้จะนำเสนอ เทคนิคการต่อเชือกสองเงื่อน เงื่อนแรกก็คือ Zeppelin bend นะครับ เงื่อนที่สองก็คือ Butterfly bend นั่นแหละ ที่นำเสนอวิดีโอนี้ก็เพื่อที่จะให้เห็นว่าวิธีต่อเชือก เริ่มต้นจากเงื่อน overhand นะแต่เราจะใช้เชือกวิ่งเชือกที่จะต่อเนี่ยของเชือกวิ่งฝั่งขวาเนี่ยวิ่งทับกับสอดใต้ล่างของเส้นหลักมันจะต่างกันก็คือจะได้ออกมาแบบนี้ ก็คือเงื่อน Zeppelin bend และเงื่อนผีเสื้อการต่อเชือกนะครับ ซึ่งเงื่อนนี้ Zeppelin bend เนี่ยเราจะใช้เชือกวิ่งเส้นสีขาวเนี่ยสอดเข้าไปยังห่วง overhand ของเส้นสีน้ำเงิน แล้ววิ่งไปสอดใต้ล่างของเส้นหลักสีขาว แล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้นะส่วน Butterfly bend นะครับ สอดไป overhand ฝั่งซ้ายก็คือเส้นสีแดง แล้วกลับม้วนกลับมาทับบนเส้นหลักซึ่งสองวิธีนี้เนี่ยพอออกมาก็จะได้เงื่อนสองเงื่อนก็คือ Butterfly bend และ Zeppelin bend พร้อมแล้วมาดูวิธีทำ Zeppelin bend ก่อนนะครับเริ่มต้นขมวดเชือกแบบนี้นะครับ ฝั่งซ้ายเป็นเลข6หลังจากนั้นเราจะวิ่งเชือกวิ่งสีขาวเนี่ยสอดไปยังห่วง overhand ลงข้างล่างนะครับเป็นแล้ววิ่งมาที่เส้นหลักใต้เส้นหลักของเส้นสีขาว จะได้ลักษณะนี้นะครับหลังจากนั้นวิ่งเส้นสีขาวเนี่ยขึ้นมาข้างบนอีกทีหนึ่งแล้วสอดไปยังห่วง overhand ทั้งคู่ได้แบบนี้ลำดับต่อไปก็ใช้เส้นสีน้ำเงินสอดจากข้างหลังมาข้างหน้าได้แบบนี้หลังจากนั้นก็ดึงจัดเข้าที่จัดเข้าที่ให้แน่น เห็นไหมครับ เราก็จะได้เงื่อนต่อเชือก Zeppelin bend ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย อันนี้เงื่อนแรกนะครับ Zeppelin bend ต่อไปเงื่อนที่สอง เพื่อที่จะเปรียบเทียบนั่นเองครับ เงื่อนที่สองก็เป็นเงื่อน Butterfly bend วิธีการเหมือนกันนะครับ ขมวดเชือกเป็นลักษณะเป็นเงื่อน overhand เลข 6 หลังจากนั้นใช้เชือกต่อ ปลายเชือกต่อเนี่ยสอดลงไปข้างล่าง แล้วกลับมาข้างบน วิ่งมาทับบนเส้นหลักของเส้นสีขาว เห็นไหมครับ แล้วก็ประกบห่วงทั้งคู่เข้าด้วยกัน แล้วจากนั้น สอดเส้นสีขาวกับสีแดงนะวิ่งไปข้างหลังสอดกลับมาจากข้างหลังมาข้างหน้า ทั้งคู่ ดึงจัดเข้าที่ เห็นไหมครับ ได้เงื่อนต่อผีเสื้อ Butterfly bend ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย จะเห็นได้ว่าเทคนิคการต่อเชือกมีมากมาย แล้ววิดีโอนี้ก็เปรียบให้เห็นว่าวิธีทำเหมือนกัน แต่เชือกวิ่งที่จะมายึดรัดกันเนี่ย เราจะสอดใต้ล่างกับข้างบนของเส้นหลัก ฝั่งที่เป็นเชือกที่มาต่อ มันก็ออกมาเป็นสองเงื่อน คือ Zeppelin bend และ Butterfly bend ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ